สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เฮามาพ้ออันถั่วลันเตาป่าอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มองเนี่ย ขึ้นแกมกับหญ้าหางม้าอยู่นี่ค่ะ หญ้าหางม้าเนาะค่ะเนาะ อันเนี้ยนะ แบบนี้คุณนุ้ยว่าแซ่บคือกันว่าซั่น เราเคยกิน มองเนี่ยค่ะ ยอดอ่อนๆ สวยๆ เดี๋ยวยายตาสิลองซิมเบิ่งคุณนุ้ยว่าอัน <coughs> แซ่บคือกัน เดี๋ยวซิมเบิ่งกันค่ะ คนละกลิ่น คนละกลิ่นกับอัน Ärteblomster หรือถั่วลันเตาป่า คนละกลิ่นค่ะ คนละกลิ่น รสอันนี้สิคือ อันน่ะ อีหยังก็ล่ะ ลันเตาเลย สิคือลันเตาเลยค่ะ จะเหมือนลันเตาเลย สิคือลันเตาอัน สิคือหมากลันเตา เว้าก็เว้าผิดเว้าถูก เนี่ย สิคือหมากลันเตาที่เฮากิน จะเหมือนหมากลันเตาที่เรากินเนาะค่ะ มันเนี่ยขึ้นกะย่อมกะแยม ขึ้นกะย่อมกะแยมนำมัน นำข้างไฮ่เขาเจ้า นำข้างไฮ่ข้าวค่ะ ไฮ่ข้าว พุ้นไฮ่ข้าว เดี๋ยวสิลองเก็บไปกินก่อนเนาะค่ะเนาะ ได้ยินแต่พ่อใหญ่เคยเว้าอยู่ว่าแต่ลาวเป็นเด็กน้อย ปู่ลาวอะนะ ปู่ลาวอะนะ มีไฮ่มันนั่นเลยขึ้นนำไฮ่ว่าซั่น มันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวเฮาลองเก็บไปกินเบิ่งนะคะนะ แต่แซ่บค่ะ แซ่บ คือกันกับอันน่ะ คือกันกับหมากลันเตาเลยค่ะ รสชาติเหมือนกันเลย สิบ่เก็บหลายเนาะค่ะเนาะ สิลองเก็บไปกินเบิ่งก่อน พ่อใหญ่ว่าลาวเคย แต่น้อยๆ ลาวเก็บกินหมากมัน ปู่เพิ่นเลยว่า อัน มันนั่น แต่กี้ปลูกไว้ให้งัว บัดนี้มันเลย ในมันโลน มันเลยขึ้นเองว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า เอ้า ข้อยกินแล้ว ให้งัวก็ซ่างแล้ว เบิ่งแหน่ ขึ้นกะย่อมกะแยมพี่น้องค่ะ แสดงว่าเขาเจ้าเคยปลูกแล้ว ทีนี้มัน อันน่ะ อันนี้มันเหี่ย มันเลยขึ้นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ กำลังสิเป็นซ้อมดอกติฮึ เดี๋ยว กำลังสิเป็นซ้อมดอกค่ะ นี่ นี่ แม่นบ่ โอ้ย เอายอด ยอด ยอด บ่แม่น ยอด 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 เดี๋ยว ถ้าเป็นหน่วยน้อย เฮาจั่งมาเก็บ เฮาจั่งมาเก็บไปอันผัดเฮา ขึ้นกระย่อมกระแยมค่ะ เบิ่งแหน่ ไปนำข้างอัน อิหยังกะล่ะ ข้างปูนปลูกข้าว ปลูกหญ้าไว้ให้งัว พอแล้วค่ะ ลองเก็บส่ำนี่แหละ รอถ้าเก็บ รอคันเก็บหมดเดี๋ยวสิบ่ได้กินหมากน้อยเนาะค่ะเนาะ รอให้เป็นหมากน้อย เฮาจั่งมาเก็บใหม่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พาเก็บหญ้าตั๊กแตนอวบๆ สวยๆ อีกแล้วจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังงามจ้า พี่น้องจ้า เก็บผักเก็บหญ้ากิน ตามประสาแม่บ้านต่างแดนเด้อค่ะเด้อ สวยๆ จ้ะ ตำแย ตำแยดาดตับเบอร์ 1 นี่ค่ะ มีแต่ยอดงามๆ ค่ะ เอา ใส่ถุงมือยังมาลักตอดข่อยอยู่เนาะ ตำแยก็เลย โอ้ ลม เก็บผักตามฤดูกาล มีผักหยังก็เก็บอันนั้นล่ะค่ะ อันใดแซ่บ อันใดเฮากินเฮาก็เก็บอันนั้นเนาะค่ะเนาะ เก็บพอไปกินกับข้าวปุ้นเนาะ 70 โครนคือ 300 กว่าแม่นบ่ 300 กว่าบาทแล้ว เหลียงบักฮุ่งค่ะ พี่น้องค่ะ หน่วยละ 300 400 เอาถิ่มสะทรายติ เฮาเก็บยอดใดที่เฮาทันได้ตอนเด้อค่ะเด้อ อันยอดใดที่เฮาตอนแล้วเฮาก็สิบ่ตอนต่อเนาะค่ะเนาะ ปล่อยให้เขาเจ้าแตกค่ะ ก็สิว่าเก็บหยัง เก็บผักตุ้มแยอีกล่ะข่อย เถียงกันอยู่เลยกับตุ้มแย มายามใดก็เถียงกับตุ้มแยยามนั่นล่ะพี่น้อง ยอดอวบๆ จ้า เออ นั่น ว่าแต่เจ้า ข่อยก็สิได้เถียงกับตุ้มแยได้บัดนี้
ต้องใส่ชุดเกราะมาทางเฮา
ใส่ชุดเกราะเลยแม่นบ่
อันได้ก็บ่มุ่นชุดสีอันนั้นข่อย อันมาตอนแลงเพิ่นสิไปเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลวันพฤหัสศุกร์
เออ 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 หนามดิ มันมันตุ้มแยพี่น้อง ซาวผิด คุณหนุ่ยเห็นว่าอันอร่อย เพิ่นว่าอร่อยกว่าลันเตาอันควายว่าซั่น เพิ่นเคยกินแต่ลันเตาอันเขาเจ้าปลูกในไฮ่ เอาไว้ให้งัว อากาศเปลี่ยนแปลง เสียงกะแหบๆ หาบๆ ไปละพี่น้องค่ะ ฮะ มีแต่ตุ้มแยติ สิโซแน่ติ เออ เออ บัดนี้หนาม หนามบ่แม่นตุ้มแย เสื้อบางๆ ฮ้อนพี่น้อง แฮงแต่อันนี้แฮงแต่หนามขึ้นคัก เทิงหนามเทิงหมากตำแย มีแต่อุปสรรค ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะเด้อ ทุกการติดตามค่ะ เป็นกำลังใจให้คนบูป่าหมากหมามุ้ยนี่เด้อค่ะเด้อ เออ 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 สอดเขาเสียข่อย เอาซ้ำซุมยาวๆ ค่ะเธอ เหยียบต้นหนามลงแล้วมันสิย้อนสอนต้นหนามมานี่ ปักคอหลายกว่าเก่าดิบัดนี้ เถียงกันกับหนามแล้วเด้บาดนี้ จ่ามีดโต้ทางหนามแล้วเด้บาดนี้ อุตส่าห์บ่ย้อนสอนแล้วได้ ย้านตำรวจจับ ยังสิมาตอดกันอยู่ทางหน้าอยู่ ไม่ไหวเด้ค่ะ <laughs> เสียงค้างคือเป็นบ่เป็นตาเจ็บที่เสียงค้างเพิ่นหั่น <laughs> แมงบงกะยานว่าติ เจอทางออกแล้ว ปลอดภัยแล้ว คุณน่ะ จักหมามุ้ยจัก โอ้ยยอดนี่คือใหญ่แท้อีกจักบาทกันนะ
นั่งคัดสมาธิค่ะมืออีกแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะเต็มบ่ได้เต็มดอกค่ะเครื่องตะกร้าพอกินแล้วค่ะ
พอกินแล้ว พอกินแล้ว
พอแล้วค่ะ บายบายแล้ว
เอาคุณนางงามแท้คะ
นั่งบายบายพี่น้องเนาะนั่งลำลา
นางบ๊ายบายติอ่ะ
เออพี่ มาค่ะแม่มานั่งลำลาพี่ยายมาคัดสมาธิลำลาพี่น้องพี่เฮา ได้บรรยากาศ โอ้ย
ได้ปุ่นละ
ปูตา
เอาไปล่างลงกับพอดีกินเหมือดคาบหนึ่งค่ะ
บ่มีวง
กับข้าวปุ้นบาดสาวเอาสาวเอาเด้นี่
เนาะ แซ่บ
แซ่บหลาย ผู้เจ้าหนึ่งเพิ่นถามว่า อันนั้นกินจังใดยาย อันกินสดเด้อค่ะ กินกับตำบักหุ่งกับป่นกับขนมจีนนี่เข้ากันคัก คันอยากผัดน้ำมันหอยก็ผัดได้ค่ะ
พัด ข่อยก็พัดอยู่มื้อน่ะ
นะ
เออ
ข่อยว่ามากินสุกไหมเขาก็เลยกินแต่ดิบน้ำพริกกะปิ
แม่นยายเจ้ามักกินผักกรอบ
กับอันอีหยังกันล่ะกับข้าวปุ้นเข้ากันหลาย
เออ ตำบักหุ่งซั่นล่ะ
เข้ากันหลายค่ะ
คือเดี๋ยวก็ผักพายบ้านเฮาหั่นล่ะค่ะค่ะฟังค่ะ
รสชาติ กินในสีคล้ายอ่ะนะถั่วพูเนาะรสชาติสีคล้ายถั่วพูบ่ได้มี
อืม
กลิ่นขิวคัก บ่ได้มีกลิ่นเหม็นเขียวคักแต่ว่า เมื่อนั้นข้อยไปตกปลาข้อยไปซิมมันถั่วลันเตาควายที่เขาเจ้าปลูกไว้น้ำไห้ให้ อันสัตว์กินน่ะนะ
เออ
เธอเอ้ยเหม็นขิวเหม็นขิวคือถั่วลันเตาเลยถั่วลันแบบคือจังถั่วลันเตาที่เฮาซื้อกินนั่นไหม มันเหม็นเขียวเห็นไหมข่อยลองเอามายำเบิ่งถ้าไปเก็บเอาหน่วยน้อยมันซะนะ
มันฉุน แล้วเขาปลูกให้งัวเนาะ
ถ้ามาเก็บเอาหน่วยน้อยมันมาผัดซั่นดอกว่า
เออยอดมันก็กินได้อยู่ถ้าบางป่าแต่มันขิว
มันต้นน้อยมันบ่ยอดมุกจังซี่ดิมันเป็นกลมๆจัดลอดขึ้น
นี่แหละนี่ซ้ำนี่แหละนี่
สำหรับพี่น้องค่ะพากลับแล้วจ้า
จ้าบ๊ายบายนะคะคลิปนี้ก็ขอ
เนี่ยพี่น้องค่ะมาฮอดบ้านแล้วค่ะ มาฮอดบ้านแล้ววานเจ้าของปิดคลิปเรียบร้อยตอนเว้าคุณนายที่แท้เว้าใส่กล้องคุณนายบ่ได้เว้าใส่กล้องเจ้าของ ค่ะเอาแต่พอกินเนาะค่ะเนาะกินกับข้าวปุ้นพอดีหมดมื้อหนึ่ง แซ่บค่ะ กินกับขนมจีน ข้าวปุ้นก็คือขนมจีนเด้อค่ะเด้อ สิแตกต่างกันกับ อันอิหยังก็ล่ะ ถั่วลันเตาที่เขาเจ้า <coughs> ปลูกนำไฮ่ไว้ถ้าให้งัวให้ควายเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ให้สัตว์นั่นสิต่างกัน เพราะว่าตัวนั้นนี่สิยอดแบบจ้อยๆ ยอดกลมๆ น้อยๆ ปิลิดขึ้นไป เขาเจ้าเอาไว้แต่เกี่ยว เอาไว้แต่เกี่ยวผสมกันกับหญ้ากับหยังให้งัวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตัวนี้เป็นคล้ายๆ ว่าดอกไม้ป่า มันก็เลยยอดต่างกันค่ะ ยอดต่างกัน นั่นล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ ล้างแล้วแล้วเอามาอ้างซื่อๆ ค่ะ เอามาอ้าง เพราะว่าตอนปิดคลิปอยู่กับคุณนายหั้นว่าเจ้าของปิดคลิปใส่กล้องเจ้าของแท้ๆ ล่ะ เซาบ่แม่น อ้าย แมงบง เฮ้ย คุณนายเอ๋ย ดีนะคุณนายว่า เฮ้ย ขนคิงลุก พ้อกันคลิปใหม่ค่ะคุณ เฮ้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ย้านแมงบงค่ะ ย้านแมงบง เอ้ย แมงบงตัวน้อยๆ นี่หุนหวย ขนคิงลุก ลุกฮอดหัวแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สีทนได้ แต่แมงบงสีไม่ทน สีแช่น้ำอีกก่อน ล้างสามสี่น้ำเหรอ เออ หนหวย ขนคิงลุกแล่นไปตั้งหลักก่อน ว่าหั้นยังกลับมาเฮ็ดคลิปใหม่ พ่อใหญ่ลาวหัวขวัญ ไปร้อยเอ็ดเกตย่าน้ำ ไปได้ซุหม่อง ย้านหยังบ่ย้าน ย้านแมงบงแล้วว่ะ อย่าเว้าจั่งซี้นะพ่อใหญ่ ซั้นดอก เฮาสิได้ปากันก็ย้อนเจ้าเว้าจั่งซี้ล่ะ ซั้นดอกว่า ย้านแต่น้อยแล้วค่ะ แมงบง ขึ้นชื่อว่าแมงบง ย้านแต่น้อย แช่น้ำไว้นี่ก่อน เฮ้ย ห่วย